ใช้เพียวนี่เนี่ย มันจะลดต้นทุนผลผลิตก็ได้เท่ากับที่เราใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนเยอะๆ
ถือว่าไม่แพงหรอกครับสองร้อยสองร้อยเนี่ยถ้าเล่นจริงๆถือว่าไม่แพง
คุ้มยิ่งกว่า ใช้ปุ๋ยยี่ห้อดังๆอีกครับ
ฉีดโคตรงามเลย
ลดต้นทุนอะไรลงได้บ้าง
ยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลง
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ลุงมีต้นทุนอะไรที่ลดลงบ้างหลังจากที่ใช้เพียว
ก็ปุ๋ย ปุ๋ยแหละอันดับหนึ่งปุ๋ย ยาฆ่าแมลงแมลงนี่แหละครับไม่ได้ฉีด
ไม่ฉีดเลยนะ
ฉีดแต่เพียวอย่างเดียว
เคยใส่ไร่หนึ่งสองลูกสามลูก ก็ใส่ลูกเดียวได้ใช้ดีเพราะว่าผมใช้มาตั้งแต่เปิดตัวทีแรกๆเลย เพียว ยอมรับว่าดี
ครับ
เยี่ยม
ก็คิดว่ามันไม่แพงมากเราก็ซื้อได้พอใช้แล้วดีก็เลยสั่งต่อ คุ้มค่าค่ะคุ้มค่า
ก็อยากบอกให้ใช้เพียวจ้ะได้ผลดีลดต้นทุน ลดการใช้ปุ๋ยลดการใช้ยาเยอะ
ก็ลองมาหลายยี่ห้อแล้วดูนี่ดีกว่า
เอาเพียวมาฉีดผักกระดกดก
เหรอ
แล้วแมงมันก็ค่อยๆหายไปมันเองฉีดมาก็เลยลูกเกลื่อนไปหมดก็ตั้งแต่ทำมาก็ใช้มาตลอดพอใช้ของอื่นมาฉีดทีสองทีผักไม่แตกยอดผมก็ไม่ใช้แล้วอาทิตย์หนึ่งนี่เราก็รู้แล้วเรามันแตกต่างมันจะแตก แขนงยอดเดินดีใช้เพียวมาก็ ถูกใจแล้วครับ <laughs> ใครก็มาบอกอันนี้ดีนะที่ลาดบอกโอ้ ผมก็เฉย ผมมียาผมแล้วอย่างนี้ คิดว่าจะไม่ใช้อะไรแล้วใช้แต่เพียวพอ
กี่วันถึงเห็นความแตกต่างตอนนั้น
ตอนนั้นที่เริ่มใช้เลยก็ ไม่ถึงอาทิตย์หรอกครับผมปลูกเนี่ยนะบวบเหลี่ยมผมหมด
ครับ
ผมตีหลุมใส่ถั่วยาวเลย อู้ดก ฝักนี่ ยัวเยี้ยเลย
คุ้มกับเงินที่เสียไหมฮะ
คุ้มครับ อย่างนี้ต้องเพียวครับ
โปรโมชั่น ยอดนิยมชุดที่สองโปรสู้โรคแมลงเพียวพาวเวอร์สองขวดเพียว เอ็กซ์ ห้าซองปกติ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทลดเหลือ สองพัน บาทแถมเพียว เอ็กซ์ สามซองมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท โปรโมชั่นสุดคุ้มชุดที่หนึ่งลดเยอะแถมเยอะมาก เพียวผงยี่สิบห้าซองปกติ หนึ่งหมื่น บาทลดเหลือ ห้าพัน บาท แถมฟรีเพียว เอ็กซ์ ยี่สิบซองมูลค่า แปดพัน บาทและเสื้อเชิ้ตหนึ่งตัวฟรีๆทันที พลาดไม่ได้แล้วกับผลิตภัณฑ์ดีๆราคาไม่แพงตอบโจทย์เกษตรกรได้ครบ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ แปด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ไลน์ แอทไซน์ เกษตรเพียว ดับเบิลยู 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 เกษตรเพียว ดอท คอม เพียวนวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย